เมาแล้ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาเบิ่งพ่อใหญ่ปอมคาดนาจ้ะ สิหว่านข้าวแล้วพี่น้อง พู้นมันคาดนามาอยู่ ได้เวลาหว่านข้าว พ่อใหญ่ โอ้ เป็นไดพ่อใหญ่
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีตอนเช้าครับนี่สิบ้านเขา
จ้า
รถเว้ากันก็ได้ยินแล้ว
อยากไล่เสียงรถเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมบอกเดี๋ยวกันเด้อครับเด้อพี่น้องจังว่ากันอีกจังว่า เขาเห็นไหนว่าที่เฮ็ดนาแล้วก็ต้องเฮ็ดนาเด้อครับ
จ้า ฝนตกมาเทื่อเดียวน้ำก็เต็มไร่นาเลยล่ะจ้ะพี่น้อง เป็นไดพ่อใหญ่หว่านข้าวมื้อนี้
โอ้ครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ จังซี่ละเฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮาก็ได้
ข้าวพันธุ์หยังพ่อใหญ่นี่
เขาเจ้าว่าเขาอีเตี้ยพะนะผมก็เลยว่า โอ้ยเอิ้นเพิ่นไปทั่วเนาะเขาอีเตี้ยพะนะว่า
ข้าวต้นเตี้ยว่าติ <laughs>
ผมก็เลยว่าบ่เอิ้นเขาอีเตี้ยดอกเอิ้นเขาเอิ้นเขาแม่เตี้ยดอกซั่นเนาะ
เออ
ว่า เอิ้นเพิ่นไปทั่วแล้วเพิ่นก็บ่อยากเกิดจะงอกให้
แม่น
ผมก็เลยเอิ้นว่าเขาแม่เตี้ยดอก
จ้ะ
นี่แหละครับเฮาก็ฮอดยามเป็นนาก็เฮ็ดนาเด้อครับชาวนาเฮาก็ได้
จ้ะ
เฮ็ดไว้ก็เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อลูกเพื่อตาหลานนี่แหละครับถ้าอยู่ถ้ากินเฮาก็ได้
โอ้อันนี้ข้าวพันธุ์เตี้ยว่าติพ่อใหญ่
เอาพันเตี้ยก็ได้มาจาก
ไอ้อีดโกสุม
อันไอ้อีดโกสุมมันเด้ออีดเอ้ย
เอาอั่นข้าวทางโกสุมมาแผ่ทางบ้านดอนดูเบิ่งกันน่ะเป็นจั่งใดเนาะพ่อใหญ่
เออ เป็น จังไดทางโกสุมเขาไอ้อีดแตกดีบ่
จ้ะโอ้ยงามเนาะพ่อใหญ่เนาะป๊าดเม็ดเม็ดงามเนาะ
งามเลยนี่
เม็ดงาม
ปวดกำลังสิออกเลยละออกก็ออกบ่ดีเลยวะ
จ้ะ อือ
นี่ก็ ขอโทษเด้อครับพี่น้องก็ว่าเฮาก็ บ่แม่นชิปสิรู้หลายหยังเพราะว่าก็สิเฮ็ดให้นาบ่ได้ก็เฮ็ดเป็นคือกันนั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วเฮาเฮ็ดก็ไว้ท่าเพียพี่พี่น้องเฮานี่ล่ะเพียเพิ่นมาเยี่ยมมาเยียน
โอ้
เฮาก็สิได้มีข้าวมีน้ำ ให้อยู่ให้กิน บ่ต้องห่อมาก็ได้ดอกมาพี่ก็ได้ข้าวก็ซ้ำสิกินนี่มีอยู่ติ ถ้าบ่มีก็ซื้อมาให้กินก็ได้ดอก
<laughs>
เอ้ยว่าแล้วผมก็ลงมาแล้วครับบัดนี้
จ้ะ
มื้อเช้านี่ก็มอบ โจ้สิแล้ว พอแล้วแล้วก็เริ่มมันแล้วครับบัด ยำเลยดิผมบ่ได้ฟังเสียงนี่
โอ้ ลงตมบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าหมอบแล้วมันสิไปย่ำเป็นรอยนำกัน <laughs> เหลือผู้ชายคือบ่ลงนำกันเนาะแต่ไปย่ำไปย่ำมามีแต่รอยซั่นแหล้ว
ลงอะไรครับ
โอ้ปีนี้ เพิ่นว่าซุปีพ่อใหญ่ปอมเฮ็ดนาขี้ร้ายขี้ร้ายขาดมาโฮงมาเฮงพะนะปีนี้เลาคือเฮ็ดดีคักแหน่แท้พะนะพ่อใหญ่เพิ่นว่า
นี่มัน
ปีนี้มันเฮ็ดดีบักคักบ่มีหญ้าจักเส้นเพิ่นว่า
ไกลรถผมมันบ่ดีมันรถมันพัง
จ้า
หางรถพังบ่เป็นตัวรถพังดอก มันก็เลยแต่งบ่ได้
พ่อใหญ่ปอมเฮ็ดนาได้ข้าวหลายแท้น้อปีนี้เพิ่นว่าคือพิถีพิถันคักแท้น้อพะนะ
ก็สิได้พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ บ่ถือว่าสิได้หลายดอก พออยู่พอกินก็ดีใจแล้วล่ะ ผมก็บ่มักปานใดที่ละที่ก็ได้
มันนาใกล้บ้านเนาะพ่อใหญ่มันล่ม
เจ้าว่า ว่าทีๆเด้อเพิ่นว่า ว่ามันแม่นอยู่บ่ฮะ พี่กายนี่วันที่รถ บ่ดีเลยพี่น้องมันเข้าต้นเข้าหลายโพด มันเข้าบ่ดี มันมาจากโกสุมเด้อเนี่ย
อืม ใส่ข้าวสูงมันล้มลองใส่ข้าวเตี้ยลองเบิ่งกันน่ะซั้นดอก
อันโตเตี้ยเพิ่น บ่ล้มหรือจังไดนี่ผมอาจจะใส่เข้าแม่เตี้ยเหมือนที่ หญ้า
อืม
เอาเด้อพ่อน้อยเอ้ยเมื่อวานเข้าซอยนี่เด้อ กับวัดเขาก็ได้เฮาก็ ผมบ่สักใหม่คือผู้อื่นดอก
<laughs> จำเป็นล็อกเอาติพ่อใหญ่
จำได้อยู่
ปีนี้เพิ่นเฮ็ดล็อก คือสิบ่หว่านนั่นลงหม้องคือปีกายติปีกายเป็นเดินอยู่บักใหญ่
โยมดอกยันตะเขา เรื่องตั้งไหนเรื่องละ ที่ไรก็บ่ดีเด้ แต่ว่าคันเฮาวานห่างนี่ บ่เป็นตะมาไก่หน้าเด้คนถามดู
<laughs>
ว่าเขาคือสิไล่คือเกิดห่างแต่เด้
เออ บัดยามถูกปุ๋ยถูกหยังมาพู้นเนาะพ่อใหญ่บาดนี้โอ๊ยงามคัก
ยามสิเอานี่ของผมดีผู้ใดก็ไปว่าเด้
จ้ะ
เฮ็ดทีละไล่มีแต่หญ้ามาเฮ็ดยามสิเอาเขา ดีกว่าหมู่ว่านที่ๆเพิ่นว่า
เออ
ที่หลายก็บ่ดีดอกพี่น้องเอ้ยเป็นกา เอาเป็นกา ดีบ่งามนะพอดีบ่ได้ดอก
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งอยู่ละย่านฝนตกได้อยู่นี่ ตกก็ตกท่านละห้ามบ่ได้หรอกครับฟ้าฝนนี่ มาเลย ถือตัวไหนแม่
เหยียบย่ำมาเด้อพ่อใหญ่คันมีผือ
ให้บ้านถือพ่อถือเด้อ ถือไปตำสาดมัด ขายให้เนี่ยนี่ อืม ไปบัด กล้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัด แต่ว่าผมก็ต้องสังเกตเบิ่งอีกว่า อันเราปล่อยน้ำลงแล้ว เราอาจจะได้เบิ่งว่าหม่องใดมันที่มันเกิดบ่เกิดเด้
สาม จ้ะต้อง
เราก็ต้องเอาเขาไว้อีก
ตะ ถ้ามาหว่านสามอีกแม่นบ่พ่อใหญ่
ต้องว่านสามตัว เอาไปจังซั่นนี่ มันจะได้สามหลายโพดเดียวว่าเป็น
จ้ะ
นี่ก็จะถือมาแล้วนะครับนะ <laughs> แล้วแต่ว่านี่ซื้อนี่ว่าท่านนี่หัวสิออกมาแบบไหนดิ
จ้ะ
นี่นะบ่มันหน้าบ่แล้วทีเดียวหรอกคันบ่คือหน้าดำเด้ คันว่าดำนี่แล้วเลย
เฮ็ดนาดำ จ้า
อันนี้นี่ <laughs> มันต้องมีเทื่อสองเทื่อสามลังเทื่อผมเดี๋ยวลงเฮ็ดใหม่ก็ทอกัน
จ้ะ ปีกายแถบนี้บ่ได้เลยเนาะพ่อใหญ่นาแล้งมัน
บ่
เฮ็ดบ่ได้หญ้าก็หลาย
รถก็หลาย เอาเดี๋ยวก็ขี่ตามกัน
รถผู้ใด ว่าแม่นเฒ่าซีบ่
ว่าอันนั้นสาขาน้ำมือละ เงินบ่ได้จังสิ
จักหน่อยก็พันว่าไก่มาลงเดะบาดพ่อใหญ่
โอ้ยนาไก่บ้านมันก็คือแนวนั่นล่ะแต่เฮาไปเว้าไปว่าเพิ่นหลาย ก็บ่ดีดิ
ลอยผิดกัน
ไปผิดกัน
หม้องนี้หว่านไปพ่อใหญ่
บ้านแล้ว บ้านมาแล้วเขาจมดินแล้ว
มันจม
นี่ละนกซึ่งกินหญ้า
โอ้
คันมันสร้างอยู่สูงที่นี่ เนี่ย มันมีสิทธิ์เท่าสิได้ดำดำไหมที่ซ้ำนี่ เพราะว่าเขามันอยู่สูงนกมากิน เขาก็ไม่ได้นั่งเฝ้าอยู่บนมือเนาะ
อัน หลังคาเล้าออกพี่น้อง เห็นบ่ ลมพัดมื้อนั้นพู้นน่ะ บ่ทันได้ซ่อมใหม่อยู่ ไว้ไปซื้อสังกะสีมาซ่อมอยู่ลมพัดมื้อนั้นพายุเข้ามื้อนั้นวันที่หนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ วันที่หนึ่งจ้ะ พู้นน่ะหลังคาเล้าออกเลยลมแรง แจ้งทางอบต.เพิ่นแล้วจ้ะเพิ่นให้ทางหน่วยงานเพิ่นมาถ่ายรูปไปแล้ว ลมแรงคักจะว่าสังกะสีออก
อันนี้ผมก็สิ เลี้ยวไปสักกันที่เขานี่ เพราะว่าเบิ่งอีกอื่นเขาสิแตกดีส่ำใด ถ้าเขาแตกดีก็คือเดี๋ยวไปตากแห้งไว้ทายเป็ดทันนี้ บ่ได้ถิ่มเด้เพราะว่าเรามีเป็ดมีไก่อยู่
แม่น
อืม
อ่ะฝากพี่ฝากน้องเพิ่นพ่อใหญ่เรามื้อนี้หว่านข้าวแล้วแล้วเนาะพ่อใหญ่
ฟานเขาแล้วนี่ครับบาดนี้
รอท่าลุ้นเบิ่งว่ามันสิงามขึ้นส่ำใดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่ อืม เฮาชาวนาเนาะเฮาก็ หลังจากเขาเฮ็ดนาแล้วเขาก็ไปหาอยู่หากินหาใส่เบ็ดใส่ก้างมาซั่นละ
จ้ะ
นี่ยามเฮ็ดเขาก็เฮ็ด สังเกตเบิ่งปีนี้คันน้ำเต็มอ่างเต็มหยังกี่ อาจสิเฮ็ดนาปังเด้อพ่อน้อยมาคาดซอยเด้อพ่อน้อยเอ้ย
อืมปีหน้าติ
<laughs> ปีหน้านี่คิดว่าดีดิเพราะว่า คันราคาเขาบ่ดี เฮาก็เอาข้าวให้เป็ดกินซะเครื่องหนึง เฮาเอาไข่มาขายแทนข้าวดิบัดนี้
จ้ะ
เพราะว่าเลี้ยงเป็ดไว้ สามสิบกว่าโตแล้ว มีแต่เป็ดเมียห้องบ่ได้รับไปนอนยามคืนเราจะคือพับคือพับอยู่ ครับผมมื้อนี้การว่านข้าวว่านน้ำก็แล้วทั่วแล้วเด้อครับวันนี้ของป้าพุ่นละจังสิไปเฮ็ดให้ป้าอีกแต่ว่าของผมนี่ก็แล้วแล้วครับในปีนี้ แต่ว่าก็ว่าแล้วว่านนี่ซื่อดิ เบิ่งบัดเกิดกันคันหม้องใดบ่เกิดบ่หยังเฮาก็สิได้ เอาที่มันเกิดที่ที่ที่หรือว่าเฮาหว่านไว้ ไปดำไปสามคือเก่าล่ะครับ
จ้ะ
ครับสำหรับมื้อนี้การหว่านข้าวว่านน้ำก็ จบไว้ส่ำนี้ซะกันเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ